วันนี้จะเรฮาวทูมาสอนวิธีการเปลี่ยนหน่วยง่ายๆที่ใช้ในงานช่างเนาะที่เราจะเห็นตาม บี โอ คิว อย่างเงี้ยส่วนใหญ่หน่วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันมาอย่างแรกที่ต้องจำเลยนะตามมาตรฐานจริงคือหนึ่งนิ้วอ่ะมันจะเท่ากับ สองจุดห้าสี่ เซนติเมตร แต่ว่าที่ปินจำอ่ะคือหนึ่งนิ้วเท่ากับ สองจุดห้า เพราะว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่อ่ะมันแทบจะไม่เห็นแล้วก็คือเราจำง่ายๆก็คือ สองจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองแต่ว่าหน่วยที่ช่างใช้อ่ะหน่วยที่อยู่ใน บี โอ คิว หรือหน่วยที่อยู่ในแบบเวลาเราไปสั่งของอ่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นมิลลิเมตร แล้ววิธีการเปลี่ยนจากเซนเป็นมิลอ่ะก็แค่คูณสิบเข้าไปอ่ะเรามาดูหน่วยนิ้วบ้างหนึ่งนิ้วเท่ากับ สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วพอมาเปลี่ยนปุ๊บก็จะเป็นเซนติเมตรใช่ไหมเซนติเมตรมาเปลี่ยนเป็นเมตรก็เป็น สองจุดห้า คูณสิบ เท่ากับ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรดังนั้นแปลว่าหนึ่งนิ้วอ่ะเท่ากับ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรที่เราจะได้เห็นได้บ่อยๆอ่ะก็คือจะเป็นพวกเหล็กเนาะเดี๋ยวเป็นมายกตัวอย่างเหล็กกันอย่างเช่นเหล็กนี้ ร้อยคูณห้าสิบคูณ สองจุดสาม มันคือเหล็กกล่องเนาะมันก็คือจะมีความกว้าง ร้อยอีกด้านหนึ่งเป็นห้าสิบและความหนาของมันจะเป็น สองจุดสาม มาดูกันร้อยอย่างเงี้ยเขาจะใช้เป็นหน่วยมิลลิเมตรอ่ะเรามาดูร้อย หารยี่สิบห้าแปลว่าด้านเนี้ยเท่ากับสี่นิ้วและมาอีกด้านหนึ่งเป็นห้าสิบหารยี่สิบห้าแปลว่าอีกด้านหนึ่งอะเท่ากับสองนิ้วสมมติเป็นยกตัวอย่างอีกด้านหนึ่งไม้ฝาไม้ฝาแปดนิ้วแปดนิ้วอะมันกว้างกี่มิลลิเมตรกันแน่และกว้างกี่เซนติเมตรกันแน่อ่ะมาดูเราก็แค่เอาแปดคูณยี่สิบห้า เท่ากับสองร้อย สองร้อยมิลลิเมตร และสมมติเราจะหารกลับเป็นเซนติเมตรก็หารสิบ เท่ากับยี่สิบเซนติเมตรแค่นั้นเอง แปลว่าไม้ฝาแผ่นเนี้ยก็คือจะมีความกว้างแปดนิ้วก็คือหรือยี่สิบเซนหรือสองร้อยมิลลิเมตรนั่นเองเข้าใจกันไหมคะถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์บอกปินได้นะตอนแรกมันจะงงๆหน่อยอะแต่เดี๋ยวพอมันจับทิศจับทางได้อะมันจะง่ายขึ้นเนาะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ปินด้วยนะคะไปก่อนนะบ๊ายบาย